วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอีสานบ้านๆง่ายๆกันนะครับ นั่นก็คือหมกหน่อไม้นั่นเองนะครับ เราจะใช้วิธีการหมกหม้อขั้นตอนแรกก็นำข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวเนี่ยไปแช่น้ำเพื่อที่ว่าเราจะทำข้าวเบือกันนะครับผม จากนั้นก็นำหน่อไม้ใช้ส้อมนะครับ ขูดเป็นเส้นๆได้เลย จากนั้นก็มาเตรียมเครื่องกันครับ ตัวนี้ก็จะมีพริกบ้านนะครับ มีกระเทียม นำมาปอกเปลือกออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีข่านะครับ ผมนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาตำค่อยจะไปตำง่ายนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ ก็นำมาปอกเอาเปลือกออก จากนั้นก็เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำต้นหอมเนี่ยมาหั่นเป็นท่อนนะครับ ตามด้วยพระเอกหลักของเรานะครับ นั่นก็คือใบแมงลักนั่นเอง ตัวนี้ก็จะให้ความหอมเป็นพิเศษนะครับ ตามสไตล์อาหารอีสานนะเนาะ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับนำมาเด็ด ได้เลย จากนั้นก็นำข้าวที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยกรองเอาน้ำออกนะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปในครกตำให้ละเอียดเลยนะครับ ผม จากนั้นตักพักไว้ ก็ใส่กระเทียมลงไป พริกแห้ง ตะไคร้ซอยนะครับ ตามด้วยข่าแล้วก็หอมแดงนะครับนำไปตำให้ละเอียดพอประมาณนะครับ ให้ได้ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยไว้เลยครับ จากนั้นก็เตรียมภาชนะนะครับ ใส่หน่อไม้ที่เราขูดไว้ ตามด้วยเครื่องที่เราตำแล้วก็น้ำย่านางนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสักสองทัพพี ตามด้วยข้าวเบือนะครับ ที่เราตำจนละเอียดแล้ว ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ขยำให้เข้ากันปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ ตัวนี้ใครชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปอีกรอบนึง ตามด้วยพริกบ้าน แล้วก็หมูสามชั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำลงไปในหม้อนะครับ จากนั้นเราก็จะตั้งไฟกลางนะครับ เราก็จะหมกไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราจะพยายามคนหม้อเป็นระยะระยะไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ข้าวเบือลงไปเนี่ย ถ้าเราไม่คนเนี่ยบางทีข้าวเบืออาจจะติดก้นหม้อได้นะครับ ก็พยายามคนเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้มันติดก้นหม้อ แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยเราก็จะใส่ต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็ใบแมงลักลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ